ครับ สวัสดีครับ ครับผมทนายปรเมศ เนติธรรมรักษ์นะครับ ก็เป็นทนายที่ปรึกษาของสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มา แจ้งความคืบหน้านะครับในการที่ ธุดงค์ธรรมสถานนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ ท่านผอ.ฟ้าพรทิพานะครับ สุพัฒนานุกูลนะครับ ท่านได้มอบ นะ สมเด็จนะฮะไปห้าร้อยองค์นะครับ เพื่อที่จะในสมทบนะครับในการที่ทางวัดเนี่ยนะณขณะนั้นเนี่ยมี กฐินประจำปีนะครับในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเมื่อเกือบเกือบจะเดือนแล้วเนี่ยนะครับก็วันนี้ก็มา อัปเดตนิดนึงนะครับว่า กฐินเนี่ยทางพระอาจารย์เนี่ยนะครับก็ได้แจ้งมาแล้วนะครับว่า ยอดทั้งหมดนะที่ได้นะครับก็ส่วนหนึ่งนะก็ได้อานิสงส์มาจากการที่ทางท่านผอ.นะฮะได้มอบพระสมเด็จไปเพื่อ ให้หรือมอบแด่ผู้มีบุญนะครับหรือผู้ที่ได้ร่วมบุญนะครับก็กฐินเนี่ยก็ได้ยอดมาหนึ่งล้านนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้ก็ขออนุโมทนานะครับด้วยนะครับ ก็ฝากนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับยัง พี่น้องนะครับหรือว่า ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการนะครับไม่ว่าจะรายการใดนะครับที่ยังอยู่ในช่องของสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีนะครับว่าทาง วัด ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นวัดโดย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  โดยสถานะนะเป็นธุดงค์ธรรมสถานนะครับเป็นสถานปฏิบัติธรรมธรรมวิชัยนะฮะ ก็ดำรินะฮะที่จะสร้างพระอุโบสถนะครับ ซึ่งก็มี แบบนะครับที่เคยได้ส่งไปให้ดูแล้วนะครับก็เดี๋ยวทางทีมงานได้ ขึ้นภาพให้ดูนะฮะว่ามีโครงการนะครับสร้างพระอุโบสถนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เสาทั้งหมดยี่สิบแปดต้นนะครับก็มีเจ้าภาพแล้วเนี่ยประมาณสิบสี่ต้นนะครับเท่าที่สอบถามเบื้องต้นนะครับ ถ้า พี่น้องนะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ อยากที่จะ เป็นเจ้าภาพนะครับก็ติดต่อนะครับได้ที่พระอาจารย์นะครับ พระครูวินัยธรนะครับวิชัยนะครับได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ขึ้น เลขบัญชีอะไรให้นะฮะนะครับก็ได้สร้างอานิสงส์นะครับสร้างพระอุโบสถนะครับซึ่ง เสาทั้งหมดยี่สิบแปดต้นตอนนี้ก็เมื่อวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมานะครับยี่สิบหกพฤศจิกาเนี่ย ก็ได้มีการวาง ลงเสาเอกเสาโทนะครับแล้วก็ จำนวน เริ่มที่จะมีการเริ่มต้นนะครับเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวภาพจะส่งให้ดูนะฮะ ทีนี้เนี่ยนะครับก็ ในวันนี้นะครับพอดีว่ามีโอกาสนะครับเข้ามาที่สถานีนะครับเพราะว่าท่านผอ.เนี่ยท่านก็ดำริเอาไว้นะฮะว่า เอ่อเมื่อ พระที่มอบให้ไปเนี่ยนะฮะถ้าแจกจ่าย นะครับกับ สาธุชนนะครับที่เข้ามามีจิตศรัทธานะครับร่วม บุญร่วมกุศลนะครับในการสร้างโบสถ์วิหารอะไรเนี่ยนะฮะในของทางวัดเนี่ยนะครับซึ่งดำริก็คือในการสร้างพระอุโบสถนั่นแหละนะฮะถ้าหมดแล้วนะครับ ท่านผอ.ก็บอกว่า ให้มารับเพิ่มนะครับเพื่อที่จะได้ แบ่งนะครับกับ ญาติโยมนะครับแล้วก็ ท่านผู้มีจิตศรัทธาในการสร้างพระอุโบสถหลังนี้นะครับเพื่อที่จะได้ ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปในในการข้างหน้านะครับซึ่งได้สอบถามท่านพระอาจารย์นะครับท่านพระครูวินัยธรวิชัยนะครับท่านก็บอกว่า งบประมาณในการสร้างเนี่ยนะฮะ ก็ประมาณยี่สิบกว่าล้านนะฮะตอนนี้นะฮะยังตอนนี้ก็ได้มา ล้านกว่าบาทแล้วนะครับแต่ก็ พยายามที่จะบอกบุญนะครับไปยังคณะศรัทธานะครับก็ เรื่อยๆนะครับก็คงจะเป็นการลักษณะว่า หาทุนสร้างไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะ บอกบุญมายังท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับที่ ท่านใดนะครับมีจิตศรัทธาในการที่จะ ร่วมนะครับเพราะว่าการสร้างพระอุโบสถเนี่ยเป็นบุญอัน ยิ่งใหญ่เลยนะฮะที่ ใครที่มีโอกาสได้สร้างนะครับหรือได้ ฝากเอาไว้ในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเป็นถาวรวัตถุนะครับที่ จะงอกงามต่อไปนะครับตามพุทธธรรมนายเนี่ยท่านก็ ว่าพุทธศาสนาในยุคสมัยของ พระพุทธเจ้าในองค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะได้ ห้าพัน ปีนะฮะนี่ก็มา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีแล้วนะครับ ก็อย่างน้อยก็ได้สร้าง นะครับถาวรวัตถุนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นอันมงคลนะครับเป็นเครื่องหมายนะครับถึงความเจริญงอกงามของพระพุทธศาสนานะครับอันก็ขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนนะพอดีว่าท่านพระอาจารย์เนี่ยติดภารกิจในเรื่องของกิจการของสงฆ์นะครับเพราะท่านมีภารกิจอยู่ในหลายหน้าที่นะครับผมเองมาเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนทั้งทางสถานี <laughs> แล้วก็เป็นตัวแทนทั้งทางสำนักสงฆ์นะครับก็ จะนำพระที่ท่านผอ.มอบให้เนี่ยนะครับไป มอบให้กับพระอาจารย์นะครับเพื่อที่ได้ ให้ ญาติโยมนะครับที่มีจิตศรัทธาเนี่ยได้บูชาไปนะครับเป็น ของสำคัญอันล้ำค่าให้กับ วงตระกูลนะฮะสืบไปนะครับอันนี้ก็ขออนุญาต อัปเดตหรือรายงานความคืบหน้านะครับเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ